นี่คือนางเงือกแคโรไลน์ผู้มีเสียงไพเราะที่สุดในโลกแห่งทะเล แต่ว่าบังเอิญเกิดมาจนซะงั้นเธอก็เลยต้องมาทำงานให้กับ เจนนี่ นางเงือกที่รวยมากแต่ว่าเอาใจตัวเองสุดๆนี่เธอฉันหนวกหู เธอไปทำความสะอาดไกลๆได้ไหมเฮ้ยชีวิตนางเอกนี่มันเศร้าจริงๆเลยอะฮะน้ำนี่มันสามารถเห็นอนาคตได้เหรอเนี่ย เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยมันนี่หน่อยเซ สวัสดีค่ะคุณหนูอันนี้ค่ะหนังสือพิมพ์นี่เธอจะให้ฉันอ่านเองหรือไงฉันจ้างเธอมาเพื่อวันนี้หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่ามีการประกวดนักร้องลูกทุ่งค่ะฮะนักร้องลูกทุ่งคืออะไรก็การร้องเพลงลูกทุ่งไงคะโอ้เอามาดูหน่อยสิ ฉันจะต้องชนะการแข่งขันนี้ให้ได้ แต่เสียงกากทำไง เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอยากไปเที่ยวบ้างอะแต่ว่าไม่มีตังค์ทำไงดีอะ อยากเป็นแบบนี้เฮ้ยไม่เล่นแล้วโทรศัพท์หอยสังมาแล้วนี่นะ ฮัลโหลไงจูไงเธอได้ยินหรือเปล่าว่ามีการประกวดการแข่งขันร้องเพลงอะ จริงเหรอใช่ฉันว่าเสียงของเธอต้องเพราะแน่เลยแคโรไลน์เธอต้องลงประกวดการแข่งขันครั้งนี้นะ เอาละฉันต้องซ้อม เสียงทุเรศจังเลยอ่ะ ฉันรับไม่ได้ งั้นจะต้องจ้างคนสอนร้องเพลงมาสักหน่อยละ สวัสดีค่ะ ใครอยากร้องเพลงเป็นนะฮะอันนี้เอาเงินไปเลยแล้วก็สอนฉันร้องเพลงให้ได้นะโอเคมะ ได้ฮะเอาละร้องตามเดียนะฮะ เสียงโอ้โหใครเนี่ยหน้าตาดีจังเลยฮะโอ้ ร้องใหม่นะฮะเสียงอุบาทมากเลยเอาอีกรอบ โอเคมะนี่เธอว่าเสียงฉันโอเคมะเพราะว่ามีที่อุดหูแล้วโอเคมากๆเลยค่ะ เอาล่ะเดือนนี้ได้เท่าไหร่300,000 400,000 500,000โอ้เอาไงจ๊ะสวัสดีค่ะคือฉันอยากจะมาฝึกร้องเพลงที่นี่อะค่ะได้ข่าวว่าคุณเก่งมากฉันก็เลยอยากจะดังเหมือนบิยองเซ่นะคะแต่ว่าฉันไม่มีเงินนะคะก็ดีนะจ๊ะที่เธอมีความใฝ่ฝันน่ะแต่ว่า อันนี้เลยนี่คือค่าตัวของฉันจ้ะโอ้โห เนี่ยไปซื้อรถเบนซ์ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหนี่คุณฉันไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกค่ะโอ้งั้นก็ไปซะเลยไปฉันไปทำงานการกุศล โอ้โหความรวยติดคอ ค่อยยังชั่วนี่เธอนั่งลงนั่งลงเธอช่วยฉันไว้อะนะฉันก็อยากจะตอบแทนเธอนะฮะ เดี๋ยวฉันจะสอนเธอให้ร้องเพลงเป็นแล้วกันนะฮะ นี่เธอทำผมให้ฉันดีๆนะเอาได้ค่ะคุณหนูเอาละทำแบบนี้ไหมคะ แบบนี้ไหมคะนี่เธอทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหมฉันจ้างเธอแพงนะเฮ้ยเบื่อเมื่อไหร่มันจะหุบปากสักทีเนี่ยพูดตั้งแต่เช้าละคนจะทำผมต้องใช้สมาธินะรู้ไหมนะคะคุณหนูนี่เธอฉันไม่ชอบทรงผมนี้เลยทำไมเธอทำได้ห่วยขนาดนี้ฮะเฮ้ยเบื่อจริงๆเลยงั้นต้องเจอแบบนี้ นี่เธอทำอะไรกับผมฉันเนี่ย ทำผมเองก็แล้วกัน ผมฉัน เอาละเราจะต้องหาชุดเพื่อไปออกรายการเฮ้ย ขาดซะแล้วทำไงดี ไม่เป็นไรเลย งั้นเราต้องใช้สูตรของคุณย่าเปลี่ยนเสื้อเก่าให้เป็นชุดใหม่ด้วยเวทมนต์ของนางเงือก จะต้องใช้ ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนสินะ ต้องใช้หินเมล็ดถั่ว เกลือแล้วก็น้ำจากนั้นก็เปลือกหอย แล้วก็เกล็ดปลาเอาละใส่ถั่วลงไปแล้วก็ใส่หินแล้วก็ท่องมนต์ มาแล้วก็เคย อยากจะเห็นชุดใหม่ของเธอจังเลย ยุ้ยแคโรไลน์ขอให้ได้ผลนะเธอ ว้าวชุดสีฟ้าสวยจังเลยอ่ะ อารมณ์เสียยายคนรับใช้เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะ อย่างนี้ต้องใช้หอยสังโทรหาช่างทำผมแล้ว ไงคะคือฉันอยากจะทำผมน่ะเธอไม่เห็นเหรอสภาพฉันเป็นยังไงอ่ะช่วยทำให้มันสวยหน่อยได้มะ อ๋อได้ค่ะแต่ว่าจ่ายแพงนะนี่เธอเห็นฉันจนหรือไงอะฮะ โอเคได้ฮะ ปัดแก้มซะหน่อยแล้วก็ติดหอยค่ะนี่เธอว่าโอเคแล้วเหรอ
What?
ใช่ค่ะอ๋อแต่ขาดยังอีกอย่างนะฮะ เงินไงคะเงินเออใช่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  เอาละเราจะต้องแต่งหน้าซะหน่อย น่ารักจังเจ้าปลาน้อยแต่งหน้าด้วยปลาดีกว่า <laughs> ทาอาหารปลาไว้แบบนี้ แล้วก็จุ่มหน้าลงไปในบ่อปลาเลย ว้าว นี่ปลาน้อยแต่งหน้าให้ฉันสวยจังเลยอะ เอาละเธอแต่งหน้าให้ฉันต่อฉันจะซ้อมร้องเพลง ฉันร้องเพลงเพราะไหมเธอว่า ไม่ค่อยค่ะ ฉันจะบ้าตายนี่ฉันต้องมาแต่งหน้าฉันต้องมาทนเสียงร้องมันอีกแล้วเนี่ย
What? Oh.
นี่มัน nightmare ชัดๆเลย นี่เธอเป็นอะไร
Oh.
ไม่มีอะไรค่ะไหนดูสิหน้าฉันสวยเนอะ นี่เธอทำให้หน้าฉันมันดูเปล่งประกายขึ้นหน่อยได้ไหม
Wow.
นี่มันเพชรจริงใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ดีจังเลย เอาละเราจะต้องหาเครื่องบินที่จะบินไปงานคอนเสิร์ตเปิดตัวเรา ใช่เอาอันนี้แหละ แล้วเราก็จะต้องแพ็คของสักหน่อยนี่ขอรับใช้มานี่หน่อยสิ ตอนแรกฉันก็มาเป็นสไตลิชแต่ตอนนี้ฉันต้องมาเป็นคนรับใช้เธอแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยแค่จัดกระเป๋าก็ทำเองไม่เป็นนี่ลูกคนรวยอะไรของมันฟะเนี่ย เฮ้ยจะไปงานคอนเสิร์ตได้ยังไง หอ นี่มันแพงจังเลยแล้วเราจะจ่ายยังไงเนี่ยโอ้โห บิล ของกินก็มาแล้วเฮ้ยสวยแล้วเราเอ้ยฉันต้องหาอะไรสักอย่าง
Oh my god.
ร้องเพลงกล่อมประสาทไปเลย มีใครบอกให้ฉันแจกเงินเหรอ นี่เลยจ้านี่ เล
Oh my god.
ย หอนี่มันอะไรกันเนี่ยเสียงของฉันสามารถกล่อมประสาทคนได้ด้วยเหรอนี่เงินเยอะจังเลยนี่หนูอยากจะไปงานคอนเสิร์ตเปิดตัวการแข่งขันครั้งนี้ใช่ไหมแล้วนี่ก็บัตรของฉันเองนะจ๊ะแล้วเจอกันนะฮะจริงเหรอคะว้าวขอบคุณนะคะ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเจนนี่ก็มาประกวดด้วยอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฉันไม่ยอมเหรอ นี่เธอรู้สึกว่าเธอจะเสียงแหบไปหน่อยดื่มชาหน่อยสิจ๊ะ ขอบใจนะ <gasps> น้ำคือฉันหิวน้ำพอดีขอบใจนะ นี่ยายคนรับใช้อยากจะโดนไล่ออกได้ยังไงอะฮะสดชื่นดีจัง เอาล่ะเธอฉันจะซ้อมก่อนนะ ลาลาลา นี่ใหญ่บ้าเธอทำอะไรของเธอทำไมทำน้ำหกใส่ฉันแบบนี้ล่ะฮะฉันกลายเป็นนางเงือกเลย เธอเนี่ย
Okay.
เอาไดร์เป่าผมมานี่เลยนะ ฮะ
Okay then.
เสียงฉั เสียงฉันหาย ฉันมาแล้ว โอ้ยแน่โอ้โหนี่มันบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยเวียนเอ่ยสอนมากับมือ เฮ้ยฉันยอมไม่ได้ และในที่สุดก็ถึงตาแคโรไลน์ ตื่นเต้นจังเลย เอาล่ะ ฉันจะต้องทำให้ได้ ว้าว นี่มันเสียงร้องอะไรกันเนี่ย เสียงเธอไพเราะจริงๆอ่ะ ใช่ ผมก็ชอบเสียงของเธอมากเลย เธอคิดว่าฉันจะยอมแพ้ง่ายๆเหรอ <laughs> เอาน้ำไปกินเลยนางเงือก ไม่นะ ไม่ แต่ฉันยอมแพ้แค่นี้ไม่ได้งั้นฉันจะร้องต่อค่ะ ว้าว นี่ขนาดว่าเธอกลายเป็นนางเงือก ปรบมือให้กับผู้ชนะแคโรไลน์และได้รับเงินรางวัล300,000 ล้านบาท แต่น่าเสียดายที่ทั้งหมดก็เป็นแค่ความคิดของแคโรไลน์เท่านั้น เฮ้ย เหนื่อยจังเลย นี่ยายคนรับใช้ไปกวาดพื้นสิยะ ตัวละครไหนที่คุณชอบมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุด mermaid แบบนี้ได้อีก จาก Troom Troom Trick